กราบสวัสดีครับผมยินดีรับเข้าสู่บ้านน็อคดาวน์ by PSD วันนี้นะครับ วันนี้จะพาออกนอกสถานที่นะครับ จะพามาชมหมู่บ้านไม้เก่านะครับ เป็นหมู่บ้านที่เรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้านที่ทำกิจการเกี่ยวกับ การขายไม้เก่าทั้งหมู่บ้านเลยนะครับ เป็น เกือบ 30 กว่าล้านนะครับ ตรงนี้ วันนี้พอดีผ่านมานะครับ แล้วก็จะพามา ดูหมู่บ้านไม้เก่ากันนะครับ ซึ่งหมู่บ้านนี้อยู่ในอำเภอกุดชุมจังหวัดยโสธรครับผม ก็ใครที่อยากได้ไม้เก่า ใครสนใจอยากดูงานไม้เก่านะครับ หาไม้เก่าอยู่แนะนำทางนี้ได้เลยนะครับ เพราะว่ามาที่นี่ถือว่าครบเลยนะครับ มีหลายร้านให้เลือกนะครับ มีไม้ทุกชนิด มีไม้ทุกแบบนะครับ ที่เป็นงานไม้เก่านะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะพานะครับ แวะชม บางร้านเนาะ เดี๋ยวจะพาแวะชมว่า เป็นยังไงนะครับ ดูสองข้างทาง เราขับผ่านมามีไม้เก่าเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทุกบ้านนะครับ ห่างกันแค่ไม่กี่เมตรนะครับ มองซ้ายมองขวามีหมดเลยนะครับ ใครที่หาไม้เก่าอยู่นะครับ แนะนำให้มาในโซนนี้นะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอกุดชุม จังหวัดยโสธร เดี๋ยวผมจะพา มาแวะชม สักร้านหนึ่งเนาะ พามาชม จริงๆแล้วเราก็ มาดูด้วยแหละว่าเผื่อมันมีไม้ที่เราสนใจ เพื่อจะไปสร้างบ้านให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ถือบรรยากาศนะครับ ถ่ายบรรยากาศมาให้ชมเลยเนาะ เดี๋ยวหาร้านใหญ่ๆให้ดูก่อนว่าร้านไหนที่เข้าไปแล้ว มีไม้เราให้เยอะดูเยอะๆนะครับ ซึ่งแต่ละร้านก็มี หลายแบบหลายร้านนะครับ ร้านเล็กร้านใหญ่มีหมดเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกช็อปได้ตลอดทางเลยก็ว่าได้ เป็นหมู่บ้าน ไม้เก่าเลยเนาะ ซึ่งแถวนี้เขาบอกว่าเป็น ชุมชนที่เขาทำเกี่ยวกับการหาไม้เก่า หรือไม้เก่ามาเตรียมขายมาแยกชิ้นส่วนมา ขายให้ลูกค้านะครับ ซึ่งวันนี้เราก็เดี๋ยวแวะชมร้านนี้ ซึ่งถือว่าน่าจะร้านใหญ่ที่สุดในเขตนี้แล้วแหละเนาะที่เราเลือกดูมาเนาะ ซึ่งในโรงงานของเขาเยอะมากครับไม้เยอะมาก ไม้พื้น ไม้เสา ไม้ ระแนง ไม้ฝาต่างๆ มีหมด หน้าใหญ่ หน้าเล็ก หน้าใหญ่ สามารถเลือกชมได้เลย ซึ่งที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็ไม้เก่าหมดเลย 100% เลยนะครับ ดูสุดลูกหูลูกตานะครับ มีหลายร้านมากเลยนะครับ ซึ่งไม้ของเขาเขาจะแยกไว้แล้วว่าไม้เขาคัดหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัดแต่งไว้เรียบร้อย พร้อมใช้งานเลยเนาะ ใครมา
อยากได้หน้าแบบนี้
อยากได้หน้าใหญ่ๆแบบนี้ โอ้โห ดูหน้ารุ่นนี้ แผ่นใหญ่ๆแบบนี้ใครอยากได้ก็มาหาดูได้เลยนะครับ
เอาเบอร์ไว้เผื่อเรามีเผื่อ
วันนี้ผมกับเฮียก็พากันผ่านมานะครับ แล้วก็มาหาดูไม้เผื่อมีอันไหนที่น่าสนใจ เราจะได้เอากลับไปทำบ้านด้วยนะครับ โดยสังเกตพวกนี้ไม้หน้า3ไม้เซนไม้ตรงอะไรต่างๆ ตรงนี้สามารถหาได้เลยนะครับ วงกบประตูหน้าต่างเก่าก็มีนะครับ ฝั่งนี้นะครับ ไม่ได้มีแค่ไม้อย่างเดียว แล้วก็มีเกือบทุกอย่างเลยเนาะ ร้านที่เราเข้ามาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นร้านใหญ่มากเลยนะครับ ซึ่งไม้พวกนี้นะครับของทางร้านของเขาก็จะ ถอนตะปูไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แบ่ง ขนาดไม้ไว้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็แวะชมอยู่ 2-3 ร้านนะครับ ขอ ดูไม้นะครับ ดูรายละเอียดไม้นะครับ ซึ่งใครสนใจนะครับ ก็สามารถ เข้ามาชมมาซื้อมาเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ ใครที่จะทำบ้านนะครับ ใครหาไม้เก่าอยู่ใครที่จะทำบ้าน
ไม้จิกไม้จิกไม้ จิกไม้เต็งนี่
อยากได้ไม้นะครับ แนะนำในโซนนี้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับ ใคร ชอบก็ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเราด้วยนะครับ เดี๋ยววันหลังจะหา ข้อมูลดีๆนะครับ กิจกรรมดีๆแบบนี้มาให้ดูอีกนะครับ ขอบพระคุณครับ